สวัสดีค่ะเพื่อนคะมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำเมนูที่ทำมาจาก หน่อไม้นะคะ ที่แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสไลด์ให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาเยี่ยมชมกันอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของ Thai Herb at Home ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมผลงานดีๆของเราตลอดต่อเนื่องค่ะ โอเคนะคะ ก็ไปรับชมเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูหน่อไม้ทำอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยจะต้องเอาหน่อไม้ที่แช่ไว้นะคะ ไปล้างน้ำก่อนนะคะ โอเค ไปดูกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะนำเอาหน่อไม้นะคะ ไปล้างน้ำก่อน แล้วก็นำไปสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ในส่วนของการสไลด์นะคะ เมื่อไม่สามารถสไลด์ได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ง่ายต่อการทำด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเค ช่วงนี้นะคะ เรามาฟังในเรื่องของสรรพคุณของหน่อไม้กันก่อนนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ช่วยรักษาร่างกายนะคะ ให้ผลิตกรดอะมิโนนะคะ ซึ่งกรดอะมิโนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะ แต่ไม่สามารถจะสร้างเองได้นะคะ ต้องได้รับการกินอาหารเท่านั้นค่ะ และหน่อไม้ก็เป็นผักที่มีส่วนช่วยในการผลิตกรดอะมิโนหลายชนิดให้กับร่างกายได้นะคะ ประโยชน์ของหน่อไม้มีเส้นใยมากนะคะ เพราะว่าส่วนของหน่อไม้เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายในการช่วยดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ส่วนเส้นใยอาหารที่เหลือนะคะ จะไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งจะช่วยขับกากและสารพิษที่ตกค้างออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้นค่ะ ทำให้ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และท้องไม่ผูกด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ จังหวะที่เรากำลังต้มน้ำเพื่อรอให้น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวจะนำเอาหน่อไม้นะคะ ลงไปต้ม ช่วงนี้เราจะไปเก็บใบย่านางนะคะ แล้วก็เก็บพริก แล้วก็ไปเก็บตะไคร้มาโขลกก่อนนะคะ โอเค เราไปเก็บกันก่อนค่ะ ช่วงนี้รีบไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ โซนนี้ก็จะเป็น ใบของย่านางนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใบก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะเลือกใบใหญ่ๆนะคะ ขึ้นรวมอยู่กับใบของตำลึงนะคะ ตำลึงเขาก็จะพันอยู่เยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนค่อนข้างตกดีนะคะ แต่ก็ตกไม่เยอะนะ <laughs> ตกทุกวันแต่ตกไม่เยอะนะคะ ก็พอได้มีความเขียวขจีของต้นไม้ใบหญ้าบ้างนะคะเพื่อนๆ โอเค เราจะเอาไปสักสิบใบนะคะ เห็นไหมคะว่าเขียวๆทั้งนั้นเลย เยอะแยะเลยนะคะ ก็เลือกใบใหญ่ๆละกันเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดูว่า ในส่วนของหน่อไม้นะคะ
จะเอา
มีเส้นใยมากค่ะ
อืม
หน่อไม้นะคะ ยังมีน้ำตาลน้อยด้วยค่ะ ดังนั้นผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ หรืออยากลดความอ้วนสามารถทานได้อย่างสบายใจนะคะ เพราะน้ำหนักไม่ขึ้นแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะประมาณนี้พอนะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดเกิน หกเม็ดนะคะพริก ได้พริกแล้วก็ได้ใบย่านางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาตัว ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวไปดูตะไคร้กันค่ะ มาตะไคร้นะคะ โอ้โห หัวใหญ่เอาไปหัวเดียวก็พอ หัวนี้นะคะ นี่ นี่เลยค่ะ ใหญ่โตนะคะ เอาหัวเดียวก็พอนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอา ตัวของ ตัวของ หน่อไม้นะคะ มาลงนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้มาต้มก่อนสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ โอเค เราก็จะต้มเขาไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อลดความขมนะคะ ของไม่ใช่ความขม เขาเรียกความหืนเนาะ เวลาทานมันจะได้ไม่รู้สึกหืนมากเกินไปนะคะ ประมาณว่า เฝื่อนๆอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความหวานด้วยนะคะ นี่เป็นหน่อหวานนะคะ เราจะได้เช็คด้วยว่านิ่มไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอ่ะต้มไปก่อนนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เรามาล้างใบย่านางแล้วก็ผักที่เรา เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ
สรรพคุณของหน่อไม้นะคะ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายได้นะคะ ทางการแพทย์จีนค่ะ ถือว่าหน่อไม้เป็นผักที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ จึงมีสรรพคุณช่วยแก้อาการร้อนต่างๆได้ดีค่ะ หากรู้สึกว่าร่างกายร้อนเกินไปนะคะ ก็ให้กินหน่อไม้ค่ะ จะช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายได้นะคะ และยังช่วยในเรื่องของการแก้กระหาย แก้ไอขับเสมหะ และยังบำรุงกำลังด้วยค่ะ
น้ำใบย่านางนะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมน้ำใบย่านางนะคะเพื่อน เราจะกรองเลยนะคะ เพราะว่านี้คั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียวสด เขียวสดใส ไหม ไม่สดใสนะ เขียวเข้ม เขียวเข้ม เขียวเข้มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อนนะคะ โอ้ จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เข้มสะใจไหม มาดูหน่อไม้กันนะคะ ชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ ชิมก่อนว่ารสชาติได้ไหม เปรี้ยว ไม่ใช่เปรี้ยวนะคะ เขาเรียกว่าความหืนนะคะ ความขม ความเฟื่อนของเขานะคะ ได้ไหมนะคะ ถ้าได้แล้วก็เดี๋ยวนำ ไปล้างนะคะ เอาให้มัน รสชาติดีที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเอามาแกงนะคะ
มาฟังกันต่อนะคะสำหรับสรรพคุณของหน่อไม้นะคะ หน่อไม้มีโปรตีนสูงค่ะ แต่ก็ยังแสลงต่อคนเป็นโรคเกาต์นะคะ คนเป็นโรคเกาต์นี่ทานหน่อไม้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ในส่วนของคุณค่าทางอาหารนะคะ จะมีพอๆกับเห็ดเลยนะคะ จึงมักนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารสำหรับคนที่กินมังสวิรัติหรือกินเจอีกด้วยค่ะ ในหน่อไม้อุดมไปด้วยฟอสฟอรัสนะคะ จึงช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตค่ะ ช่วยซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอนะคะ และมักจะอยู่ร่วมกับแคลเซียมทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงด้วยนะคะ หน่อไม้อุดมไปด้วยธาตุเหล็กค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ ป้องกันและรักษาภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะคะ ร่างกายไม่อ่อนเพลียง่ายด้วยค่ะ หน่อไม้มีวิตามินซีสูงนะคะ และช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กค่ะ และยังต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยแห่งวัยนะคะ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วยง่ายด้วยค่ะ หน่อไม้มีวิตามิน บี หก นะคะ ทำหน้าที่สำคัญคือช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายนะคะ ช่วยในระบบการสร้างเฮโมโกลบินนะคะ และทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ค่ะ หน่อไม้อุดมไปด้วยสังกะสีนะคะ ช่วยให้ระบบการทำงานในร่างกายเป็นปกตินะคะ และคอยซ่อมแซมระบบเอนไซม์และเซลล์ต่างๆของร่างกายด้วยนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารจากหน่อไม้อย่างเต็มที่นะคะ หน่อไม้สดจึงมีสารอาหารมากกว่าหน่อไม้ดองนะคะ เพราะว่าในหน่อไม้ดองจะมีแคลเซียมน้อยนะคะ ส่วนหน่อไม้สดค่ะจะให้พลังงานมากและมีไขมันน้อยค่ะ รวมทั้งก่อนนำหน่อไม้สดมาปรุงต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ควรจะต้มให้สุกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจำนวนหนึ่งครั้งนะคะ และหากเป็นหน่อไม้ดองก็ต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจำนวนสองครั้งนะคะ จะช่วยป้องกันเชื้อโบทูลินัมและลดสารไซยาไนด์ลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เราก็จะได้กินหน่อไม้อย่างอร่อย แล้วก็ได้รับประโยชน์สรรพคุณจากหน่อไม้ได้อย่างเต็มที่นะคะ ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพกันแล้วต่อไปก็ไม่ต้องกลัวการกินหน่อไม้กันอีกต่อไปแล้วนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสุขภาพดี ดอท คอม ค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆคะเมนูนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเมนูแกงหน่อไม้นั่นเองค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะอย่าลืม กด subscribe กดติดตามกดไลค์ช่องนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของ Thai Herb at Home ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะวันนี้จะ ต้องขอตัวไปทานแกงหน่อไม้ก่อนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ